皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะมาเรียนรู้คำว่า คิกะเอาเป็นสำนวน บอกให้รู้ว่าเข้ากันได้ดีคำว่าคิถ้าเห็นคันจิตัวนี้นะคะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกแล้วก็จิตใจแล้วก็ใจนะคะ อารมณ์ตรงนี้สามารถที่จะเดาความหมายได้คร่าวๆ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะนี่แค่เป็น guideline เนาะส่วนคำว่าเอาแปลว่าเข้ากัน อย่างเช่นตัวอย่างประโยชน์นะคะ ฉันเข้ากันได้ดีกับหล่อนคนนั้นกับเธออย่างเงี้ยค่ะ彼女とは気が合うเราพูดถึงตัวเราเองนะคะ เราเข้ากับเธอคนนั้นอะแต่ถ้าเกิดจะหมายถึงแฟนสาวก็ได้นะคะ เพราะว่าคำว่าคาโนโจในความหมายของภาษาญี่ปุ่นมันไม่ได้แปลว่าหล่อนหรือเธออย่างเดียว มันจะหมายถึงแฟนสาวด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ใครอยากเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเซตคำที่ใช้ขึ้นต้นกับคำว่าคิเนี่ยค่ะ มันจะมีเขียนไว้แม่หญิงเขียนไว้ในโพสต์ใน Facebook Fanpage นะคะ เรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายๆจากญี่ปุ่น ใครอยากจะเรียนเพิ่มเติมลองไปเข้าไปดูเรียนรู้ได้ค่ะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะคะ